อัปเดตคอกเต่า อี พี สองนะครับทุกคนนี้อากาศหนาวเป็นใจมากเลยนะครับผมนี่แดดไม่ค่อยร้อนนะครับผมเสาที่เราตั้งไว้นะครับทุกคนนี่นะที่เราตั้งไว้วันนี้เราจะมาเดินโครงหลังคากันนะครับผมกับโครงรอบๆนะครับโครงรั้วนะเริ่มกันเลยนี่ครับเริ่มจากการตัดเหล็กนะครับตัดเหล็กโครงหลังคาก่อนนะครับผมเราจะเริ่มทำโครงหลังคากันก่อนนะครับส่วนงบเท่าไหร่เดี๋ยวรอนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาจัดการให้นะครับผมว่างบเท่าไหร่นี่ทำไปก่อนครับผม
วัน ผม ส่วน ไก่
<laughs> ช่างเขาก็ได้เตรียมเครื่องมงเครื่องมือเครื่องชงเครื่องเชื่อมนะครับผมมาเรียบร้อยนะครับผมนี่เราก็ขึ้นโครงหลังคาแล้วนะครับผมโครงหลังคาเราจะเป็นรูปตัว L นะครับทุกคนเอาไว้ให้เต่าได้กกไฟได้พักผ่อนได้นอนได้รับประทานอาหารนะครับทุกคนเราจะมีมุมตากแดดไว้ให้น้องเต่าด้วยนะครับผมและมุมนอนของน้องเต่านะครับผมนี่เราขึ้นโครงหลังคาเสร็จแล้วนะครับผมฝั่งหลังคาต่อไปแล้วก็จะไปเป็นฝั่งรั้วฝั่งกั้นเต่านะครับผมนี่เป็นไงโครงหลังคาสวยเปล่าพี่น้องเอ๋ยเอากั้นโครงข้างเสร็จแล้วนะครับผมนี่หลังคาเมทัลชีทเขาก็มาส่งแล้วนะครับผมเอาใช้หลังคาเป็นเมทัลชีทนะครับทุกคนโอ้โหดูเราใช้สีเทานะครับผมเพื่อความอึมครึมเพื่อความเท่นะครับทุกคนรับชมไปที่อยู่จังหวัดอะไรคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมเราก็เริ่มยิงกันแล้วนะครับผมยิงรั้วแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเทพื้นกันด้วยนะครับผมนี่เราก็ยิงรั้วแล้วนะครับผม
เอา อา เรา เอา ผม ว่า
จะขึ้นโครงหลังคาเสร็จไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็เริ่มมุงกันเลยนะครับมุงไปด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมน้องชายก็กำลังขุดนะครับเป็นบ่อน้ำนะครับผมเพื่อจะวงมาวางนะครับรอติดตามชมเลยเอามุงด้านข้างเสร็จแล้วก็ไปมุงหลังคากันต่อเลยนะครับพี่น้องเห็นไหมครับทุกคนนี่บ่อเต่าแช่น้ำนะครับทุกคนเนี่ยไว้ให้เต่าแช่น้ำนะครับผมเต่าว่ายน้ำไม่เป็นก็จริงนะครับผมแต่น้องก็ชอบแช่น้ำตากแดดนะครับผมเพื่อสุขภาพที่ดีแม่ยายบาบอกมึงทำอะไรมึงโอ้โหใหญ่โตมโหฬารแม่ยายเห็นยังตกใจนะครับทุกคนเราทำแล้วก็เพื่ออนาคตนะครับเผื่อเราจะเป็นฟงเป็นฟาร์มอะไรก็ว่าไปนะครับทุกคนน้องเต่าออกลูกฝากมาอุดหนุนน้องทิวด้วยนะครับผมมุงหลังคากันเสร็จแล้วนะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อไปแล้วก็เทปูนแล้วก็ทำบ่อน้ำแล้วก็ทำประตูทางเข้านะครับทุกคนวันนี้ได้ครบอย่างนี้เลยนะครับผมประตูทางเข้าก็เสร็จแล้วแม่ยายบอกโหพวกมึงนี่สุดยอดจริงๆเลยนะครับผมเอามาเริ่มทำประตูทางเข้ากันเลยนะครับผมนี่แล้วเหล็กวัดเหล็กวัดนะครับผมเดี๋ยวใช้หลังคาเมทัลชีทเนี่ยทำนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เราก็ไปเรียมไปใส่กันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ผม น้อง ครับ เอ็น เต่า แอ ล คน แล้ว แม่ เอา
subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ